หากมองผ่านจอภาพ งานบุญครั้งนี้อาจเป็นเพียงการประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ตามอริยประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ แต่หากมองลึกเข้าไปในทุกห้วงดวงใจของยอดกัลยาณมิตร จังหวัดสระบุรี จะสัมผัสได้ถึงความรักที่มีต่อหลวงพ่อธัมมชโยอย่างสุดซึ้ง เพราะความรักความกตัญญูที่มีต่อท่านจึงได้มีการสถาปนาอาคาร แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย สำหรับงานบุญครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดง จังหวัดสระบุรี สำหรับประธานเอกพิธีทอดผ้าป่า โครงสร้างหลังคา เสาคู่ค้ำฟ้ามหามงคล ได้แก่กัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไล และกัลยาณมิตรดารุณีโรจนสินวิไล และภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาประภัสจิระวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ เมื่อเริ่มประกอบพิธีทอดผ้าป่า ได้เรียนเชิญกัลยาณมิตรไมตรีโรจนสินวิไล เป็นผู้แทนนำกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไล และกัลยาณมิตรดารุณีโรจนสินวิไล เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นได้อาราธนาคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า พิธีกรรมถัดมาคณะเจ้าภาพได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ กัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไล และกัลยาณมิตรไมตรีโรจนสินวิไล นำกล่าวคำถวายอาคาร แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย ส่วนกัลยาณมิตรบรรเจิดประสิทธิ์เพียรชัย และกัลยาณมิตรสุวรรณาฉัตรแก้วมณี นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ก่อนที่กัลยาณมิตรคารณีพันอนุกุล และกัลยาณมิตรบุญล้อมคงสมพงษ์จะได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหาร ส่วนกัลยาณมิตรดารุณีโรจนสินวิไลนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ต่อด้วยพิธีถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งคณะเจ้าภาพทุกท่านเห็นความสำคัญของการสร้างอาคาร แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโยเป็นอย่างมาก และมีความตั้งใจที่จะสร้างอาคารหลังนี้ให้เสร็จในเร็ววัน เพื่อน้อมบูชาธรรมเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระพ่อผู้เป็นดั่งตะวันธรรม นำความสว่างไสวแก่มวลมนุษยชาติ ท่านเป็นต้นบุญต้นแบบอันงดงาม ให้ลูกๆได้ก้าวตามสร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรม ในวันเดียวกันนี้ยังได้มีการประกอบพิธีเทคอนกรีต เสาคู่ค้ำฟ้ามหามงคล โดยเรียนเชิญประธานพระป่า และคณะเจ้าภาพกดปุ่มเทคอนกรีต เสาคู่ค้ำฟ้ามหามงคล เพื่อรองรับโครงสร้างหลังคา ก่อนที่จะถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน จะเห็นได้ว่าตั้งแต่เริ่มสถาปนาอาคาร แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย ได้มีเจ้าภาพมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนานำโดยกัลยาณมิตรเพียรใจ โรจนสินวิไลและครอบครัว เป็นบุคคลสำคัญในการสถาปนาอาคารหลังนี้ อีกทั้งยังได้ทุ่มเททำบุญกันอย่างเต็มที่ในทุกๆครั้ง เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูที่มีต่อหลวงพ่อธัมมชโยอย่างเต็มหัวใจ และยังเป็นความรับผิดชอบของหมู่คณะที่ทำอะไรได้ก็อยากทำอย่างเต็มที่
การที่เราได้มีส่วนสำคัญในทุกๆการทอดผ้าป่านะคะ ซึ่งเราก็มองแล้วว่าต้องใช้กำลังทรัพย์ ใช้กำลังใจ ใช้กำลังศรัทธา แล้วเราก็ได้ทุ่มเททำกันอย่างเต็มที่ในทุกๆครั้ง ความรู้สึกที่อยู่ในใจนะคะ นอกจากจะทำด้วยความกตัญญูอย่างเต็มหัวใจแล้ว เรายังมีความรู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของหมู่คณะที่เราทำอะไรได้ เราก็อยากทำอย่างเต็มที่เต็มหัวใจนะคะ แล้วก็อยากเรียนเชิญ พวกเรานะคะ ลูกๆหลวงพ่อ หลานหลวงปู่ หลานคุณยายทุกๆท่าน ท่านใดที่อยากจะได้อานิสงส์แห่งการกตัญญูบูชา อยากจะได้อานิสงส์ของการรับผิดชอบต่อหมู่คณะนะคะ มาร่วมกันสร้างอาคาร แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย ณ แผ่นดินแห่งนี้ร่วมกัน แล้วเราจะได้บุญใหญ่ไปด้วยกัน แล้วเราก็จะปลื้มอย่างล้นหัวใจไปด้วยกันในทุกขั้นตอน ขอเรียนเชิญทุกๆท่านค่ะ
ส่วนกัลยาณมิตรดารุณีโรจนสินวิไลกล่าวว่า รู้สึกบังเกิดมหาปิติเป็นอย่างสูง ได้เห็นความคืบหน้าในการก่อสร้างอาคารหลังนี้ เป็นไปด้วยความรวดเร็ว ด้วยความทุ่มเทของยอดกัลยาณมิตรจังหวัดสระบุรี ที่ได้สละแรงกายแรงใจ กำลังทรัพย์ กำลังสติปัญญา สร้างอาคารหลังนี้ให้บังเกิดขึ้นรองรับโครงการบรรพชาสามเณรที่กำลังจะมาถึงค่ะ
วันนี้รู้สึกบังเกิดมหาปีติเป็นอย่างสูง ได้เห็นความคืบหน้าในการก่อสร้างอาคารหลังนี้ เป็นความอัศจรรย์อย่างยิ่ง ความคืบหน้าในการก่อสร้าง เป็นไปด้วยความรวดเร็ว สิ่งที่เรารู้สึกได้ก็คือ ดวงใจของพี่น้องยอดนักสร้างบารมี ชาวสระบุรีรวย พี่น้องจังหวัดสระบุรีทุกท่าน ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ รวมดวงใจที่จะสร้างอาคารหลังนี้เป็นกตัญญูบูชา แด่หลวงพ่อธัมมชโย ผู้เป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกคน ทุกๆท่าน พี่น้องทุกท่าน ได้สละแรงกายแรงใจกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญา เพื่อที่จะทำอาคารหลังนี้ให้บังเกิดขึ้น ทำไปใช้ไปรองรับการบวชบรรพชาสามเณรที่กำลังจะมาถึง